โดยเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2022 ทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติ ได้มีการตรวจพบการระเบิดรังสีแกมมา หรือ Gamma-Ray Burst ที่มีชื่อว่า GRB 221009A โดยใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศสวิฟต์ New General Swift Observatory และกล้องโทรทรรศน์อวกาศเฟอร์มี Gamma Ray Space Telescope ซึ่งมันมีการปลดปล่อยแสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุดในจักรวาล เท่าที่เคยมีการตรวจพบมา โดยแสงสว่างจากการระเบิดของรังสีแกมมาในครั้งนี้ อาจเกิดมาจากการยุบตัวของดาวฤกษ์มวลมากที่หมดเชื้อเพลิงและสิ้นอายุขัยลง จนพื้นผิวของดาวเกิดการยุบตัวเข้าหาแกนกลาง อันเนื่องมาจากความโน้มถ่วงที่เป็นผลมาจากน้ำหนักมวลอันมหาศาลของตัวมันเอง